ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้สอยู่ที่บ้านสภาพเน่าอีกแล้ว พอดีว่าจะกินมันไง เวฟก็เลยถือกันมาอัด นี่ มีอยู่3หัว แต่ว่าเอาหัวเดียวพอ เพราะว่าลองดูก่อน เมื่อวานทดลองแบบลูกเล็กไป แต่วันนี้ใหญ่หน่อย ก็เดี๋ยวจะลองเวฟดู เมื่อวานเวฟ5นาที วันนี้ก็ เอากี่นาที 7-8 นาที โกบอกว่า ให้เอาน้ำใส่ไปด้วย เอาน้ำใส่ไปในนั้นด้วยว่า ตู้เตาอบมันจะได้ดูดน้ำที่ น้ำในแก้วไม่ต้องดูดน้ำในตัวมัน มันจะได้ไม่แห้งมาก เดี๋ยวแป๊บนึง นี่เราเอากี่นาทีดี เข้าเตาอบไปแล้ว เอาสัก8นาทีแล้วกัน
ต้มไปเลย8 นาทีทำไมนานจังอ่ะ
เวฟเวฟเวฟ อ่ะ
เฮ้ย6 นาทีก็พออะไร
7พอ7 7มันเผา
อะไร อ๋อมัน
โอเค เดี๋ยวจะลองดูแป๊บนึง ได้แล้วแป๊บ สรุปเราบีบดูแล้ว วันนี้มันหัวใหญ่ มันยังไม่ได้ เอาอีกสัก2นาทีเนาะ3นาทีเลย โอเคแป๊บ มาได้แล้ว ตอนนี้มาลองดูว่านี้น่าจะได้ มาแล้ว เห็นไหมน้ำที่เราเทไว้เต็ม หายไปครึ่งหนึ่ง ไม่รู้ว่ายังไง เดี๋ยวจะลองมาหั่นอ่ะโกถืออย่างเงี้ย ถือไว้ เขาจะลองแหวะดู ว่ามันโอเคไหม ร้อนนะเนี่ย สุกได้อยู่ อู้ เย่ เฮ้ย แล้ววันนี้มันฉ่ำกว่าเดิมด้วยโก เมื่อวานมันจะดูแห้งมากอะ วันนี้ค่อนข้างโอเคมากๆ เอ้ย เลิศเลิศเลิศ
ฉ่ำเพราะมีน้ำ
เออ เดี๋ยวแคป นี่ ดีใจจุงเบยได้แล้ว มันมองไม่เห็น นี่ เดี๋ยวจะลองมาชิมดู คือเมื่อวานอะโซดาเวฟอะแล้วแบบ มัน คือไม่ได้ใส่น้ำ มันก็จะค่อนข้างแห้ง อันนี้โกบอกให้ใส่น้ำ เดี๋ยวจะลองมาชิม ดีใจจุงเบยง่ายๆ แต่ว่าวันนี้หัวใหญ่ เวฟไปทั้งหมด10นาที คือมันญี่ปุ่นอะ มันจะหวานกว่ามันไทยค่ะ แล้วคนบอกว่ามันแตกต่างกันยังไง มันหวานกว่าค่ะ มันจะมีหลายเกรดนะ บางเกรดแพงมากหัวหนึ่ง250ที่สดาเคยซื้อที่เซ็นทรัลเวิลด์ อันนั้นหวานข้างในใสเป็นน้ำผึ้ง คือสดาไม่มีเตาเผา เผาไม่เป็น ก็เลยหาวิธีกินโดยแบบง่ายๆ เพราะว่าถ้าไปเอาไปนึ่งหรือว่าเอาไปต้มอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยอร่อย แต่ถ้าไปเผา หรือไปปิ้งอ่ะ มันอร่อยกว่าอยู่แล้ว แต่อันนี้เราไม่มีอ่ะ แล้วมันง่ายๆอ่ะ ถ้าหัวเล็กก็สัก5-6นาที หัวใหญ่ก็ วันนี้10นาที เลิศอ่ะ ดีใจจุงเบย ถ้าใครอยากกินไม่รู้จะซื้อมันแบบมันญี่ปุ่นจากไหนก็ คือมันไทยก็อร่อยค่ะทุกคนแต่ว่ามันจะไม่ได้ความหวานเท่ามันญี่ปุ่นส่วนมันญี่ปุ่นมันจะหวานกว่าแล้วถ้าเกิดซื้อ หาซื้อได้ที่ท็อปน่าจะมีฟู้ดแลนด์อะไรเงี้ยเขาน่าจะแบบแพ็คเป็นหัวหัวสัก 2-3 หัว แล้วก็เอามา เหมือนกันเนี่ยอย่างที่บอกถ้าใครมีเตาเผา เหมือนกับว่า เตาถ่านเตาอะไรเงี้ยจะ อร่อยมาก แต่เราไม่มีเราก็ทำง่ายๆเวฟ แต่ถ้าใครไม่ชอบแห้ง ก็ไปนึ่ง โซดาชอบเอาอารมณ์แบบแห้งหน่อยแต่ว่าอันนี้ต้องแนะนำให้กินร้อนๆนะเพราะว่ามันเอาไปเวฟน้ำมันหาย ถ้าเกิด ทิ้งไว้นานคิดว่ามันจะแข็ง หลายๆคนบอกโซดาว่าให้เอาไปนึ่งก่อนแล้วก็ไปเผา หรือไปปิ้งมันจะทำให้มันนิ่มข้างในแล้วหอมข้างนอก อร่อยจุงเบยอร่อยจุงเบย มีมันมาลังหนึ่งเมื่อวานโกซื้อมันมาลังหนึ่ง ซื้อมาจากตลาดไทย โอ้ยอร่อยอะ ชอบมันเป็นชอบมัน มันญี่ปุ่นจะค่อนข้างแพงกว่าค่ะโซดาที่คลิป เยาวราชอะโซดาซื้อมาประมาณ2หัวกับอีก1หัวเล็กอะ 70-80 บาท ถ้าเป็นแบบเกรดดีนะโอ้โหแพงมาก โซดาเคยซื้อที่เซ็นทรัลเวิลด์หัวหนึ่งหัวแบบเนี้ยประมาณเท่าเนี้ย250 2หัว500ก็ได้ตกใจมากงงแพงเนาะแต่พอกินไปแล้วโอเคหลังจากนั้นก็ซื้อตลอด ยอมเสียเงิน อร่อยอ่ะ โอเควันนี้มาถ่ายดูประมาณนี้ทุกคนบอกให้โซดาถ่ายโซดาก็ถ่ายให้แล้วนะสภาพโซดาก็น่ากลัวแต่ว่า จัดให้บ๊ายบายแล้วจุ๊บๆจัดชัด